นี่คุณแม่คาใจครับว่าลูกจมน้ำเสียชีวิตปริศนาเพิ่นว่าจมได้จังได้มันเป็นตะเงึดละว่าจังสั่นละบ่เชื่อว่าจมเองความหมาย แม่ร้องมูลนิธิทวงคืนความยุติธรรมในสังคมหลังลูกชายจมน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยภาพจาก วงจรปิดเพื่อนที่ไปน้ำกันนะครับนอกจากบ่ซอยเหลือแล้วแต่ก็ยังเอาโทรศัพท์มือถือกับทรัพย์สินส่วนตัวไปโยนถิ่มพะนะคือว่าจังสั่น ภาพขณะที่นายธันวาอายุสิบห้าปีครับผู้ตายและก็เพื่อนอีกสามคนขับยางลงไปบริเวณเหนือประตูระบายน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีแต่ขากลับขึ้นมากลับเพียงแค่สามคนเท่านั้น ที่ยางขึ้นมาแบบค่อยๆยางบ่ได้แตกตื่นนะครับก่อนจะลงไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้นั่นแหละนะครับออกไปก่อนจะไปหยุดอยู่บริเวณสันเขื่อนด้านบนของประตูระบายน้ำเพิ่นว่าแล้วก็ย้อนกลับไปนำเอาทรัพย์สินโทรศัพท์มือถือของนายธันวาโยนลงไปในน้ำอ้าวมีอย่างกันนอบาทที่นี่บังเอิญเทวดามีตาครับมีกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้ลากาหลังพบร่างนายธันวาทั้งสามคนกับทำโตคือกันก็บ่มีหยังเกิดขึ้นบ่ไปร่วมงานศพนายธันวากระทั่งผู้แม่สอบถามไปยังเพื่อนๆของนายธันวาว่าเอ๊ะวันเกิดเหตุลูกชายไปเล่นน้ำกับผู้ใดแน่จนว่าทราบว่าไปกันทั้งสามคนนั่นล่ะซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่ทำให้ผู้เป็นแม่และกับป้าของนายธันวาเนี่ยเกิดความสงสัยครับสงสัยเด็กน้อยทั้งสามคนนี่ล่ะจนมีการประสานเข้าไป เบิ่งภาพจากกล้องวงจรปิดดังกล่าวนะครับเรากานอกจากนี้ก็คำให้การของเด็กทั้งสามคนยังน่าสงสัยทั้งเรื่องจำนวนคนที่ลงไปเล่นน้ำนายธันวาหรือทำให้เป็นหยังตนจึงนำโทรศัพท์ไปถิ่มแล้วก็มีการลบแชทไล่ผลมาจังสั่นเห็นบ่มันก็สิมีพิรุธอยู่นั่นล่ะนะครับอีหยังก็ได้มันก็ต้องมีเหตุของมันล่ะเป็นหยังก็ต้องสอบสวนสืบสวนกันไปนะครับขอแสดงความเสียใจกับญาติเพิ่นนำอีกเทื่อนึงก็แล้วกันนะครับนี่ครับไปตรวจสอบกันเบิ่งครับถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวสิมาเว้าโสเลสู่ฟัง